อืม ไม่ใช่มือซาวเลยค่ะ จะได้แซ่บๆเออ เออ
วันนี้ไม่เวลาเศร้ากับปุ่นเด้อ บูมีเวลาหด สินาง
วันนี้ได้นั่งค่ะคู่มือบ่ได้นั่ง เอาออเดอร์มาอีก
มันดังมากเลย
<laughs> ขอบคุณมากนะคะ
ดอกยังเนี่ย ดอกบวบ
เดี๋ยวเออบอกบวบ อามอามเศร้าเลยอย่างเดียวอาม มันปิ้นออกมาแล้ว โอ้ต้องสีนี้นะคะพริกพริกคั่วยายหน่อย คั่วสดสดใหม่ๆส่งตรงจากบุญผลิก